เรียนคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน รายงานผลการปฏิบัติงาน นวัตกรรมวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ การจัดการชั้นเรียนในการจัดการเรียนรู้วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี การพัฒนากระบวนการคิดขั้นสูง เรื่องไอโซเมอร์ โดยใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้ ร่วมกับการพัฒนาบทเรียนร่วมกัน ผ่านชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ประเภท นวัตกรรม ด้านการบริหารจัดการชั้นเรียน นำเสนอโดย นางสาวนภัสวรรณ ค้ำชู ตำแหน่งครูชำนาญการ โรงเรียนจารย์วิทยาคาร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ ที่มาและความสำคัญ จากการจัดการเรียนรู้เรื่องไอโซเมอร์ รายวิชาเคมี ห้า รหัสวิชา ว สามสามสองสองหนึ่ง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ปัญหาที่พบในปีการศึกษาที่ผ่านมาคือ เรื่องทักษะการวิเคราะห์สรุปองค์ความรู้ การเชื่อมโยงเนื้อหาในแต่ละหัวข้อ ซึ่งเกิดจากความไม่เข้าใจในเนื้อหาอย่างละเอียด ทำให้ผู้เรียนขาดทักษะและกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ที่เป็นความคิดในระดับที่สามารถวิเคราะห์และสังเคราะห์ความรู้ได้ด้วยตนเอง นอกจากนี้การจัดสาระและกิจกรรมการเรียนรู้ ควรจัดให้สอดคล้องกับความสนใจ และความถนัดของผู้เรียน เพื่อส่งเสริมให้เกิดสมรรถนะที่สำคัญต่อผู้เรียน การจัดการเรียนรู้จึงควรเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้เรียนรู้จากการปฏิบัติด้วยตนเอง ได้ฝึกการคิดวิเคราะห์ แก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ ซึ่งการออกแบบการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่มีประสิทธิภาพ จึงถือเป็นหัวใจสำคัญของวิชาเคมี ที่ช่วยให้ผู้เรียนได้มีประสบการณ์ตรงในการสืบเสาะหาความรู้ด้วยตนเอง เป็นผู้ที่คิดเป็น ทำเป็น แก้ปัญหา สู่การนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ซึ่งการจัดการเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้ เป็นวิธีการจัดการเรียนการสอนที่เน้นให้ผู้เรียนแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง มีประสบการณ์ตรงในการเรียนรู้โดยใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ และกระบวนการทางความคิด ค้นพบความรู้หรือแนวแก้ปัญหาได้เอง และสามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ ส่วนผู้สอนเป็นเพียงผู้อำนวยความสะดวก ซึ่งถือว่าเป็นกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้ผู้เรียน ได้นำความรู้หลักการแนวคิดทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์ ไปเชื่อมโยงกับปัญหาที่ผู้เรียนสนใจศึกษาค้นคว้า และลงมือปฏิบัติด้วยตนเองตามความสามารถและความถนัดของตนเองอย่างเป็นอิสระ ด้วยวิธีการทางวิทยาศาสตร์และกระบวนการวิจัย ที่มีการวางแผนไว้ก่อนล่วงหน้า โดยมีครูเป็นผู้คอยให้คำปรึกษา แนะนำแก่ผู้เรียนเพื่อให้ผู้เรียนบรรลุจุดมุ่งหมายที่ตั้งไว้ การดำเนินกิจกรรมการเรียนการสอนจะให้ผู้เรียนได้ศึกษาค้นคว้าทดลอง ระดมสมอง ศึกษาใบความรู้อื่นๆ ผู้สอนจะเป็นผู้คอยช่วยเหลือตรวจสอบความรู้ใหม่ๆ ซึ่งอาจกระทำได้ทั้งการตรวจสอบกันเองระหว่างกลุ่มหรือผู้สอน ช่วยเหลือในการตรวจสอบความรู้ใหม่ๆ กิจกรรมการเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้ จะช่วยสร้างเสริมพลังความสามารถ ของผู้เรียนแต่ละคนให้เต็มขีดความสามารถ โดยประยุกต์ใช้หลักการเรียนรู้ด้วยตนเอง เน้นบรรยากาศในการเรียนการสอน ให้ผู้เรียนมีอิสระในการคิด ทุกคนมีโอกาสใช้ความคิดอย่างเต็มศักยภาพ นอกจากนี้การเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์จำเป็นต้องใช้ทักษะกระบวนการวิทยาศาสตร์ เพื่อนำไปสู่การสืบเสาะ ค้นหา ผ่านการสังเกต ทดลอง สร้างแบบจำลอง และวิธีการอื่น ๆ เพื่อนำข้อมูลสารสนเทศ และหลักฐานเชิงประจักษ์มาสร้างคำอธิบายเกี่ยวกับแนวคิดหรือองค์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ ข้าพเจ้าจึงมีแนวคิดที่จะนำรูปแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning ที่เน้นกระบวนการเรียนรู้ให้ผู้เรียนได้เกิดการเชื่อมโยงองค์ความรู้สู่การลงมือปฏิบัติจริง เพื่อให้ผู้เรียนสามารถพัฒนาทักษะกระบวนการวิทยาศาสตร์ขั้นสูงได้ สามารถนำความรู้ไปใช้ประโยชน์ รวมถึงใช้แก้ปัญหาในชีวิตประจำวันได้ ข้าพเจ้าจึงมีความสนใจที่จะออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้ โดยใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้ Inquiry Process ห้า อี เป็นแผนการสอนเพื่อพัฒนาทักษะกระบวนการคิดเชื่อมโยง การคิดขั้นสูงเรื่องไอโซเมอร์ วิชาเคมี ห้า ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ร่วมกับการพัฒนาบทเรียนร่วมกัน Lesson Study ผ่านชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ Professional Learning Community เพื่อเป็นการขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียน และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนให้สูงขึ้น ซึ่งครูผู้สอนได้มีการวิเคราะห์หลักสูตร ศึกษามาตรฐานตัวชี้วัดในรายวิชาที่สอน และออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับเนื้อหาและผู้เรียน โดยจะมีเพื่อนคู่คิดให้คำปรึกษา หรือข้อชี้แนะในการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ให้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้น ซึ่งทำให้ครูผู้สอนไม่เกิดความโดดเดี่ยวในการทำงาน เมื่อครูผู้สอนทำการเปิดชั้นเรียน จะมีครูผู้สนใจไปร่วมสังเกตการสอน โดยเน้นที่สังเกตพฤติกรรมการเรียนรู้ของผู้เรียนว่า นักเรียนเกิดการเรียนรู้จากรูปแบบการจัดการเรียนการสอนหรือไม่ ส่วนร่วมในการเรียนรู้มากน้อยเพียงใด มีนักเรียนคนใดที่ไม่ได้เรียนรู้ ครูแก้ปัญหาอย่างไร หลังจากนั้นสอนเสร็จจะมีการสะท้อนผลการเปิดชั้นเรียน ซึ่งทำให้ครูผู้สอนได้รับฟังข้อเสนอแนะ ความคิดเห็นที่เป็นประโยชน์ เพื่อนำไปปรับแผนให้มีความสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น จุดประสงค์ของการดำเนินงาน เพื่อให้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หกทับหนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนจาน สามารถเชื่อมโยงองค์ความรู้ ลงมือปฏิบัติได้จริง เกิดทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ การคิดขั้นสูง มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเรื่องไอโซเมอร์ วิชาเคมี ห้า เพิ่มขึ้น มีเจตคติที่ดีต่อการเรียนวิชาเคมี ขอบเขตของการดำเนินงาน เป้าหมายของการดำเนินงาน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนจารย์วิทยาคาร ปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบหก ขอบข่ายของเนื้อหา เรื่องไอโซเมอร์ วิชาเคมี ห้า ขอบเขตของระยะเวลา ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงเดือนสิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประโยชน์ที่จะได้รับ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนจารย์วิทยาคาร ร้อยละ แปดสิบ มีทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์สูงขึ้น สามารถเชื่อมโยงองค์ความรู้ ลงมือปฏิบัติได้จริง ร้อยละ แปดสิบ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเรื่องไอโซเมอร์ วิชาเคมี ห้า สูงขึ้น นักเรียนร้อยละ แปดสิบ มีเจตคติที่ดีต่อการเรียนวิชาเคมีมากยิ่งขึ้น กระบวนการพัฒนาผลงาน สภาพก่อนการพัฒนา ปัญหาที่พบในปีที่ผ่านมาคือ ทักษะการวิเคราะห์สรุปองค์ความรู้ การเชื่อมโยงเนื้อหาในแต่ละหัวข้อ เกิดจากความไม่เข้าใจในเนื้อหารายละเอียด ทำให้ผู้เรียนขาดทักษะและกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ที่เป็นความคิด ในระดับที่สามารถวิเคราะห์และสังเคราะห์ความรู้ได้ด้วยตนเอง ส่งผลให้โรงเรียนจารย์วิทยาคาร มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน จากผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานต่ำกว่าเป้าหมายที่กำหนด และหน่วยงานต้นสังกัดกำหนดไว้ สอง การออกแบบนวัตกรรมเพื่อการพัฒนา ข้าพเจ้าได้ศึกษากรอบแนวคิดในการพัฒนากระบวนการคิดขั้นสูงเรื่องไอโซเมอร์ โดยใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้ ร่วมกับการพัฒนาร่วมกัน ผ่านชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี โดยได้ดำเนินการอาศัยแนวคิดเชิงระบบ ข้าพเจ้าได้ดำเนินการตามวงจรการทำงานเชิงระบบด้วยรูปแบบ พี ดี ซี เอ อาร์ เอส ได้แก่ หนึ่ง การวางแผนและการวิเคราะห์งาน โดยเริ่มจากศึกษาหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุง สองพันห้าร้อยหกสิบ สาระกลุ่มการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ขอบข่ายเนื้อหาจุดมุ่งหมายของวิชาเคมี รวมทั้งจุดประสงค์การเรียนรู้ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ศึกษาการพัฒนาทักษะการคิดขั้นสูงของผู้เรียน ศึกษาวิเคราะห์และสังเคราะห์ข้อมูลแนวคิดทฤษฎีเกี่ยวกับกระบวนการจัดการเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้ ที่ส่งผลต่อการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียน จัดตั้งชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้แบบสืบเสาะ เรื่องไอโซเมอร์ วิชาเคมี ห้า ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ร่วมกับชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ การลงมือปฏิบัติตามแผน นำกิจกรรมการจัดการรู้แบบสืบเสาะหาความรู้ เรื่องไอโซเมอร์ที่ผ่านการปรับปรุงแล้ว ไปจัดการเรียนรู้กับกลุ่มเป้าหมาย โดยการเปิดชั้นเรียน โดยมีชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีเข้าร่วมสังเกตการสอน การนิเทศกำกับติดตาม ประเมินและส่งเสริมให้กำลังใจ เป็นการสะท้อนคิด เรื่องไอโซเมอร์โดยใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้ ร่วมกับการพัฒนาบทเรียนร่วมกันผ่านชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ การปรับปรุงแก้ไขปัญหาและพัฒนางาน นำข้อเสนอแนะที่ได้จากการสะท้อนคิดผ่านชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ไปใช้ในการปรับปรุงแผนการจัดการเรียนรู้ให้สมบูรณ์ต่อไป การวิจัยและกระบวนการทำงาน รวบรวมข้อมูลตอบกลับจากผู้เรียน ต่อกระบวนการจัดการเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้เรื่องไอโซเมอร์ วิชาเคมี ห้า รหัสวิชาวสามสามสองสองหนึ่ง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก เพื่อแยกประเด็นในกระบวนการพัฒนาการเรียนรู้ สอง นำประเด็นดังกล่าวเข้าสู่วง พี แอล ซี ร่วมกับคณะครูกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ นำข้อมูลและแนวคิดพัฒนาตามประเด็น สาม ศึกษาตัวแปรที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนา แล้วจัดทำเป็นสารสนเทศเพื่อใช้แก้ปัญหาในรอบปีถัดไป การเผยแพร่ผลงานแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้เข้าร่วมการประกวดนวัตกรรมวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ประเภทครูผู้พัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อแก้ปัญหาภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ Learning Loss ของผู้เรียนโดยใช้กระบวนการชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ Professional Learning Community พี แอล ซี ผ่านการพัฒนาบทเรียนร่วมกัน Lesson Study ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับรางวัลในระดับดี ผลการดำเนินงาน ร้อยละแปดสิบ ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนจารย์วิทยาคาร ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เรียนในรายวิชาเคมี ห้า สามารถเชื่อมโยงองค์ความรู้ ลงมือปฏิบัติได้จริง เกิดทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ การคิดขั้นสูง ผ่านเกณฑ์ที่กำหนด ร้อยละแปดสิบ ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนจารย์วิทยาคาร ที่เรียนในรายวิชาเคมี ห้า มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเรื่องไอโซเมอร์ วิชาเคมี ห้า รหัสวิชาวสามสามสองสองหนึ่ง เพิ่มขึ้น ร้อยละแปดสิบ ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เรียนในรายวิชาเคมี ห้า รหัสวิชาวสามสามสองสองหนึ่ง มีเจตคติที่ดีต่อการเรียนวิชาเคมี เพิ่มขึ้น ปัจจัยความสำเร็จ ได้รับความร่วมมือจากคณะผู้บริหาร คณะครูกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนจารย์วิทยาคาร เป็นอย่างดี นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เรียนในรายวิชาเคมี ห้า ได้ลงมือปฏิบัติจริง เกิดองค์ความรู้ที่คงทน การเผยแพร่ การได้รับการยอมรับรางวัลที่ได้รับ เผยแพร่ในเว็บไซต์โรงเรียนจารย์วิทยาคาร ได้รับเกียรติบัตรจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ ผ่านการพิจารณา และมีคุณสมบัติให้เป็นครูผู้สอนระดับ Smart Teacher ในภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อย หกสิบห้า ตามกระบวนการนิเทศภายในโดยใช้กระบวนการเปิดชั้นเรียน Lesson Study และได้รับรางวัล Smart Teacher ในภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก การนิเทศติดตามกระบวนการเปิดชั้นเรียนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ เข้าร่วมการประกวดนวัตกรรมวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ ประเภทครูผู้พัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อแก้ไขปัญหาภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยใช้กระบวนการชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ผ่านการพัฒนาบทเรียนร่วมกัน Lesson Study สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับรางวัลในระดับดี ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ระดับผลงานดีเยี่ยม ผลงานนวัตกรรมวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ การพัฒนานวัตกรรมเชิงวัฒนธรรมสู่การสร้างซอฟต์พาวเวอร์ การขับเคลื่อนนโยบาย การพัฒนาคุณภาพการศึกษาสู่การปฏิบัติของโรงเรียน ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสาม ระดับผลงานดีเยี่ยม ผลงานนวัตกรรมวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การส่งเสริมการใช้เทคโนโลยี และแพลตฟอร์มดิจิทัล ในการบริหารจัดการเพื่อการเรียนรู้ การขับเคลื่อนนโยบาย การพัฒนาคุณภาพการศึกษาสู่การปฏิบัติของโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้าร่วมติดตามรับชม ขอบคุณค่ะ